ลูกาบทที่สิบสี่ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไป ในบ้านผู้นำคนหนึ่งของพวกฟาริสีในวันสะบาโต เพื่อทรงร่วมโต๊ะอาหาร พวกเขาคอยดูพระองค์ นี่แน่ มีคนหนึ่งเป็นโรคบวมน้ำ มาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ พระเยซูจึงตรัสถามพวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติและพวกฟาริสีว่า ถ้าจะรักษาคนป่วยในวันสะบาโต ผิดบัญญัติหรือไม่ พวกเขาก็นิ่งอยู่ พระองค์จึงดึงตัวคนนั้น และทรงรักษาเขาให้หาย แล้วก็ปล่อยเขาไป พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ใครในพวกท่าน ถ้ามีลูกหรือวัวตกบ่อ จะไม่รีบฉุดขึ้นมาในวันสะบาโตหรือ และพวกเขาตอบข้อนี้ไม่ได้ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นบรรดาคนที่ได้รับเชิญนั้น เลือกเอาแต่ที่นั่งอันมีเกียรติ พระองค์จึงตรัสเรื่องเปรียบเทียบแก่พวกเขาว่า เมื่อท่านได้รับเชิญไปในงานเลี้ยงสมรส อย่านั่งในที่อันมีเกียรติ เกรงว่าเขาจะเชิญคนที่มียศศักดิ์มากกว่าท่านมาด้วย และเจ้าภาพคนที่เชิญท่านทั้งสองฝ่ายมานั้น จะมาพูดกับท่านว่า ขอที่นั่งตรงนี้ให้กับท่านผู้นี้เถิด แล้วท่านก็จะต้องขายหน้า เลื่อนลงมาอยู่ที่ต่ำสุด ฉะนั้นเมื่อท่านได้รับเชิญ จงไปนั่งในที่ต่ำก่อน เพื่อที่ว่าเมื่อเจ้าภาพมาพูดกับท่านว่า เพื่อนเอ๋ย เชิญไปนั่งในที่อันมีเกียรติเถิด เมื่อนั้นท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าทุกคนที่ร่วมนั่งรับประทานนั้น เพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้น จะต้องถูกเหยียดลง และคนที่ถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น แล้วพระเยซูตรัสกับคนที่เชิญพระองค์ว่า เมื่อท่านจะจัดงานเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวัน หรือเวลาเย็นก็ตาม อย่าเชิญเฉพาะเพื่อนเพื่อน หรือพี่น้อง หรือญาติญาติ หรือบรรดาเพื่อนบ้านที่มั่งมี คาดว่าพวกเขาจะเชิญท่านกลับคืน แล้วท่านจะได้รับการตอบแทน แต่เมื่อท่านจัดงานเลี้ยงนั้น จงเชิญคนจน คนพิการ คนง่อย และคนตาบอด แล้วท่านจะเป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายไม่มีอะไรจะตอบแทนท่าน ส่วนท่าน จะได้รับการตอบแทน เมื่อคนชอบธรรม เป็นขึ้นจากตาย คนหนึ่งที่ร่วมนั่งรับประทานเมื่อได้ยินคำเหล่านั้นจึงทูลพระองค์ว่า ผู้ที่จะได้รับประทานอาหารในแผ่นดินของพระเจ้าก็เป็นสุข พระองค์ตรัสกับเขาว่า มีคนหนึ่งจัดงานเลี้ยงใหญ่และเชิญแขกไว้จำนวนมาก เมื่อถึงเวลางานเลี้ยง เขาก็ใช้บ่าว ไปบอกพวกที่ได้รับเชิญไว้แล้วว่า เชิญมาเถิด เพราะสิ่งสารพัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว พวกนั้นต่างพากันขอตัว คนแรกบอกว่า ข้าพเจ้าซื้อนาไว้ และจะต้องไปดูนานั้น ข้าพเจ้าขอตัวเถอะ อีกคนหนึ่งบอกว่า ข้าพเจ้าซื้อวัวไว้ห้าคู่ และจะต้องไปลองวัวนั้น ข้าพเจ้าขอตัวเถอะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ข้าพเจ้าเพิ่งแต่งงานใหม่ เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าไปไม่ได้ บ่าวคนนั้นจึงกลับมารายงานสิ่งเหล่านี้ให้นายฟัง นายก็โกรธ จึงสั่งบ่าวว่าจงออกไปโดยเร็ว ไปตามถนนใหญ่ และตรอกเล็กซอยน้อยในเมือง พาคนจน คนพิการ คนตาบอด และคนง่อยเข้ามาที่นี่ แล้วบ่าวก็มาบอกว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้าทำตามที่ท่านสั่งแล้ว แต่ยังมีที่ว่างอยู่ นายจึงสั่งบ่าวคนนั้นว่า จงออกไปตามถนนและตามหนทางที่มีรั้วรอบขอบชิด บังคับให้พวกเขาเข้ามา เพื่อให้บ้านของเรามีแขกเต็ม เราบอกท่านทั้งหลายว่า ในพวกคนที่ได้รับเชิญนั้น จะไม่มีสักคนหนึ่งได้ลิ้มรสอาหารของเราเลย มีมหาชนไปกับพระเยซู พระองค์จึงทรงเหลียวหลัง ตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครมาหาเรา และไม่ชังบิดามารดา บุตร ภรรยา และพี่น้องชายหญิง แม้แต่ชีวิตของตนเอง คนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ และใครก็ตามที่ไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามา คนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ ในพวกท่านมีใครบ้าง เมื่อปรารถนาจะสร้างตึก จะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนว่า จะมีพอที่จะสร้างให้สำเร็จได้หรือไม่ เกรงว่าเมื่อวางรากฐานแล้ว จะทำให้สำเร็จไม่ได้ ทุกคนที่เห็นก็จะเยาะเย้ยเขา ว่าคนนี้เริ่มก่อแต่ทำให้สำเร็จไม่ได้ หรือมีกษัตริย์องค์ไหน เมื่อจะยกทัพไปทำสงครามกับกษัตริย์อีกองค์หนึ่งนั้น จะไม่นั่งลงคิดดูเสียก่อนหรือว่าที่มีพลทหารหนึ่งหมื่นจะสู้กับกองทัพที่ยกมารบสองหมื่นได้หรือไม่ ถ้าสู้ไม่ได้ก็จะใช้พวกทูตไปเจรจาผูกไมตรีกัน ในระหว่างที่อีกฝ่ายยังอยู่ไกล เช่นนั้นแหละ ทุกคนในพวกท่านที่ไม่ได้สละสิ่งสารพัดที่มีอยู่ จะเป็นสาวกของเราไม่ได้ เกลือเป็นสิ่งดี แต่ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร จะใช้เป็นปุ๋ยใส่ดินก็ไม่ได้ จะหมักไว้กับกองมูลสัตว์ก็ไม่ได้ มีแต่จะถูกเอาไปโยนทิ้งเท่านั้น ใครมีหูที่จะฟังก็จงฟังเถิด